สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสุปะฏิปันโนญายะสาโคปะณโนสุภาวะะสังโฆธัมมะยังปะทังภะวันตุสัทธัมมังตัสสะภังอิเมสัททาเรหิ Apa wajibira prajnana tuh kamu kemana saat ilmu sekarang tuh kamu pernah kala kudengar badikanmu tuh amna kandi sukaya ผู้ธรรมะธรรมะผูิวัดเองสวัสดูพระคัมภตร์ดธรรมับรมสังข์สุภณิปันโนพระคัมภโตสาวกาสังโฆสังฆังะมามิ

di lang sura kosong nupanang kerapi sang om di lang katilana musa adya smanto ari lohala swa satriya ngelih lang parini de di di tangan sang kauiman, kakinya sang raya semato, hati roda mata, kedi, kakinya enggak, kakiku enggak, kakinya enggak, kakak enggak, tentang Indonesia, kalau tidak ada jasa atau yang hendaklah hampir menangisnya, hampir dua juta, Amati. dua juta, hampir dua juta, hampir dua juta, hampir dua juta, Yasayas sahabat kamati, ima sakakila kusaksa ayasabato, hati loja kapi ngangak pun, soto nasa jasa ngamati, nati jasa

ဒါရီကတော့ဒီတိုင်းပါပဲ။ဒါဆိုရင်ဒီမှာက3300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 

तो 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 तो

ปฏิคันเลือดเราปฏิคันนะไม่ร้อนคุณดูเด็กครับม่เด็กไม่เอาไม่เอาจ้าขนอีมาแสังขาติยาขนเกิดอ

a ระ d a อุสสารสัตว์สักดิ์ัทธิมโตักิสิิชามอนมตาผู้ดีนตี a s ต d a ังอสสสัตวสักดิิธมโตกิสทชาลมอนมตาผัดีันตี a ตังอุสุสรสัตวศักดิ์ิธิมโต

ว่าอาจารย์ท่านเองอาจารย์ท่านอาจารย์อาจารย์ท่านเองท่านรักษาการงานทางวิศวกรรมศาสตร์อาจารย์อาจารย์ท่านเองท่านรักษาการงานทางวิศวกรรมศาสตร์อาจารย์ท่านเองท่านรักษาการงานทางวิศวกรรมศาสตร์ กติดมาตลอดคุณโมทามิัาตลอดไปตลัดตลอดทั้งเดือนกันยายนก็กตินต่าโราคุโมทามิสุติยี่สิบปีตลอดทั้งเดือตินนยายนก็กตินต่าโราคุโมทามิสทติยี่สิบปีตลอดทั้งเดือนกันยายนก็กตินต่าโราคุโมทามิ

ဒန္တိသဗ္ဗံယဝတံယုမီဓမ္မသနာကရနေန

प्रणिते ग्वाते नो या तदिन्ना महाकलं कुञ्जादिपादतो दशविमपतेता ॐติपादविधान्ति तुसुखम शरणं गुलाबन्त सुखसप्केवना सम्पकुञ्जादिपाकेना सखां गोश्री भवन्दुते भवतु सांम्यं เทวัตาสะตะถังมาณุภาเวนะสะตาโสทิภวันตุเตภวตุสะธรรมระลังดังคันตุสะเทวัตาสะตะถังมาณุตาเวนะสะตาโสทิภวันตุเต

ยะตัมมีนะจินนิหาตุคิสเซนะจากิตบางสุราเวเจวาตุปปาตานเจังมสังตานินะธรมายาวิปารโตมังนะสัตุสัพพะลายวายัตโตภาเปองเรหสุขิตังสัตติปัญญาสัเเวกวิยามินามาลาภุตโนกาสังกะัญจาวิยสุเมตตาจิตตวะรณาโทตัมโมนาโทมาตัมโมนาโจัเจตตุโทจสังโมนะ